สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์นะจากบริษัท Combination Group นะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โกดังฉีดโฟมของบริษัท Combination Group นั่นเองครับวันนี้เรามีภารกิจที่เราจะได้รับมอบหมายจากมูลนิธิต่างๆนะครับก็คือว่าเราฉีดเรือยางครับที่หมดสภาพแล้วเพื่อไปช่วยน้ำท่วมนะครับแล้วฝากไว้เลยครับฉีดฟรีนะครับสำหรับเรือยางของมูลนิธิหรือกู้ภัยต่างๆครับที่หมดสภาพแล้วอย่างนี้ครับนะครับดูครับเรือยางแบบนี้ครับที่หมดสภาพแล้วของกู้ภัยหรือว่ามูลนิธิต่างๆนะครับ มาให้เราฉีดฟรีได้นะเพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเชียงรายนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับเดือน 9 นะครับ เดือน 9 ปี 66 67 นะครับที่เราทำการฉีดวันนี้เพื่อช่วยผู้ประสบภัยทางเชียงรายทางหนองคายต่างๆครับเรือลำนี้พอเสร็จแล้วจะไปที่หนองคายนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าวิธีการและขั้นตอนครับจากเรือสภาพที่ใช้ไม่ได้แล้วมูลนิธิใช้ไม่ได้แล้วซ่อมแซมไม่ได้แล้วนะครับมาให้เราบริษัทฉีดโฟมนะครับฉีดโฟมเข้าไปจะเป็นอย่างไรบ้างใช้ได้เป็นไงบ้างแล้วก็สภาพจะกลับมาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่พีรพัฒน์นะครับมาจากมูลนิธิสว่างเบญจธรรมครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
สอบถามนิดนึงครับว่าเรือยางลำนี้ใช้งานนานหรือยัง
เรือลำเนี้ยนะครับใช้มาก็10 กว่าปีแล้วครับ 10 กว่าปีเราได้รับบริจาคมาอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้10 กว่าปี ครับ
แล้วก็ปัญหาของเขาตอนเนี้ยคือ
สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้งานไม่ได้เลยครับ
เข้ามาดูเลยครับนี่ครับ
<laughs> ปัญหาตอนนี้นะครับ
สภาพเรือยางที่พี่เขาเอามาให้เราฉีดนะครับตอนนี้คือใช้งานไม่ได้ฝากก็ไม่ได้แล้ว
ก็ ระหว่างใช้งาน ครับผมเวลาใช้งาน
ซ่อมแซมก็ไม่ได้แล้ว
ก็มีรอยแตกนะครับ
ใช่ครับ
ไปชนมาโดนบาดมีแตกนะครับแล้วก็มีรอยรั่ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่สามารถใช้งานได้เลย
เอาไปให้ที่ไหนซ่อมหรือยังครับ
ยังครับ
ยังแต่คาดว่าน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วครับก็ดูครับนี่ครับเป็นเรือยางที่ใช้งานไม่ได้ของมูลนิธิต่างๆครับเราสามารถฉีดให้ท่านได้ฟรีนะครับเพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดต่างๆนะครับวันนี้ที่ ธีรพัฒน์ก็จากสว่างเบญจธรรมนะก็มาให้เราทำการฉีดนะครับเพื่อที่เอาไปช่วยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัด
ตอนนี้จะไปที่หนองคายครับผม
ที่ไหนครับ เดี๋ยวเสร็จลำนี้จะไปหนองคายนะครับดูสภาพครับสภาพเนี่ยจะใช้งานไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำการฉีดฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้แล้วไปช่วยผู้ประสบภัยได้แล้วฝากไว้ด้วยครับสำหรับกู้ภัยต่างๆนะครับที่มีเรือยางแบบนี้หรือว่าพี่มีอีกลำหนึ่งจะมาให้เราฉีดเนี่ย
ครับ ครับ
เราฉีดให้ฟรีนะครับเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมของบริษัทเรานะครับก็ท่านใดที่สนใจจะมาให้เราฉีดเรือยางที่ใช้ไม่ได้แล้ว หรือว่า หมดสภาพแล้วลองมาให้เราดูครับว่าเราจะมาทำการแก้ไขได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการและขั้นตอนในการฉีดต่อไปครับเดี๋ยวพี่มาดูครับว่าสภาพเนี้ยพี่คิดว่าเราฉีดแล้วจะใช้ได้ต่อไหม
ครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับทางบริษัทที่โอ้ช่วยดูแล
ได้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเราฉีดเสร็จแล้วพี่จะพอใจแค่ไหน
ครับ
สภาพกลับมาใช้ได้แค่ไหนเดี๋ยวตอนมาดูตอนฉีดเลยครับ
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดมาแล้วนะครับเกือบครึ่งลำแล้วครับเห็นไหมครับอันนี้สภาพเดี๋ยวเรามาดูกันครับตรงที่เราฉีดเสร็จแล้วเนี่ยครับจะแข็งมากเลยครับน้ำเนี่ยครับจะแข็ง ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับแล้วก็ไม่บุบแล้วครับการใช้งานก็จะคงทนแล้วไปเกี่ยวเหล็กเกี่ยวหนามก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวรั่วแล้วก็จะอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น การที่มีรอยแผลแบบนี้เราใช้แผ่นยางที่เป็นผ้าใบยางมาปิดก็ได้นะครับหรือว่าอะไรปิดก็ได้ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าแล้วเพราะว่าโฟมจะแข็งตัวนะครับน้ำก็จะไม่เข้าจะไม่ซึมเข้าแน่นอนครับอันนี้เราฉีดได้เกือบครึ่งลำแล้วครับเห็นไหมครับจากสภาพจากฝั่งนี้ครับที่ตอนแรกเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเราฉีดตอนนี้กลายเป็นสภาพเหมือนสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็จะทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับก็ทำความสะอาดเรือเก่าอย่างนี้มาสภาพนี้มาให้เราฉีดครับเราก็จะทำความสะอาดโดยการเช็ดถูทำความสะอาดไปด้วยเลยกลับไปเนี่ยสภาพใหม่แน่นอนครับไม่เหมือนใหม่อย่างเดียวไม่ใช่นะครับใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้กุศลด้วยในการช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับของเราย้ำอีกทีนะครับเราฉีดให้ฟรีนะครับกับมูลนิธิต่างๆครับในวันนี้ครับที่เราฉีดฟรีเพียงแค่เอามาให้เราที่โกดังเท่านั้นเองครับเอาเรืออย่างนี้มาให้เราที่โกดังแล้วก็เราจะฉีดให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแต่ท่านขับรถมาส่งให้เราแค่นั้นก็พอครับนี่ครับเราจะได้เรือกลับไปช่วยน้ำท่วมที่แบบไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับตอนแรกแต่ตอนนี้ น่าจะใกล้จะสมบูรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างอีกทีตอนนี้ได้ครึ่งลำแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นะ เพราะว่ามันเติมโฟมเข้าไปแต่ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนพี่ใช้งานได้ยาวนานเลย
เห็นเรือจะเริ่มขึ้นไปนู้นมันขึ้นไปเมื่อเช้า
อืมครับ อย่างที่บอกว่าบริษัทอื่นทำไม่ได้นะพี่เทคนิคพวกนี้เราเป็นคนคิดค้นและทำตอนแรกเราก็ไม่ได้รับฉีดแต่อยากช่วยอย่างเงี้ยเราก็เลย พัฒนาขึ้นมาฉีดได้เมื่อก่อนฉีดจนระเบิดจนแตกไปเลยเราต้องรับผิดชอบให้เขาอะตอนนั้นฉีดนะเรือระเบิดเลย
ตาม
ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดเรือยางเนี่ยเกินครึ่งลำนะครับแล้วเราเจอปัญหาใหญ่ครับก็คือว่า มีรอยแผลใหญ่มากนะครับซึ่งเป็นแผลยาวมากด้วยที่จะต้องทำการแก้ไขวันนี้ครับมาดูครับตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เรือยางแบบนี้ครับแผลแบบนี้เลยครับเห็นไหมใหญ่ขนาดนี้เลย เราจะต้องทำการแก้ไขครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะแก้ไขอย่างไรแล้วทำการฉีดโฟมเสร็จได้เป็นอย่างไรบ้างยากมากนะครับการมีแผลใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขของบริษัทเราครับว่าเป็นเรือยางไม่ว่าจะสภาพไหน ทรหดแค่ไหนยากแค่ไหนเดี๋ยวเราจะทำให้สำเร็จจนได้ครับเดี๋ยวตามมาดูครับ ครับคือตอนนี้แผลมันได้ทำการเปิดใหญ่มากนะครับซึ่งเราจะต้องถ้าเรามีโอกาสทำความสะอาดได้เราก็จะทำความสะอาดแบบนี้นะครับก็เอาเศษน้ำเศษ ดินที่มันเข้าไปอยู่ในทุ่นออกให้หมดก่อนนะเพื่อประสิทธิภาพให้ดีขึ้นนะครับการเปิดแผลใหญ่เนี้ยซึ่งทำได้ยากพอสมควรนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวิธีการและขั้นตอนเราจะฉีดโฟมได้อย่างไรจะทำให้กลับมาสภาพสมบูรณ์ได้อย่างไรครับเดี๋ยวตามมาดูครับ ฮัลโหลครับออกน้อยที่สุดอ่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว พอได้ตรงแล้วลุงฉีดได้เลยเอาให้ได้ตรงก่อนนะครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมเรือยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็ทำการ เก็บทำความสะอาดอยู่นะครับแล้วก็เก็บความเรียบร้อยรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทำความสะอาดเรือยางให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยทางมูลนิธิเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับพอฉีดแล้วโฟมก็จะแข็งนี้ครับเห็นไหมครับ ก็จะสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะก็จะไม่เกิดการรั่วซึมอีกนะครับแล้วก็ได้ทรงกลับมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกับของเดิมครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือว่าจะสูบลมไม่ได้แล้วหรือว่าพับเก็บแล้วไม่ได้นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาถามความเห็นพี่เขาดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นพี่เขาดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างครับพี่วันนี้เราฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือ เหมือนชุบชีวิตครับชุบชีวิต
ครับ น่าจะใช้ได้ใช่ไหม
อาจจะใช้คำว่าซากเรือดีกว่า <laughs> ชุบชีวิตซากเรือขึ้นมาใช้นะครับแล้วก็ดูแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่ารูใหญ่เลยใช่ไหม
แข็งแรงครับดูแล้วก็ได้อีกเป็น10 ปีฮะดูแล้วฮะแล้วก
ใช่ครับ เมื่อกี้ที่เห็นว่ารูหูเปิดแผลกว้างมากเลยไปโดนอะไรมาครับอันเนี้ยเราเพิ่งเห็น
็ ครับ อันนี้ต้องใช้คำว่าเรือระเบิดครับ
อ๋อระเบิดเลยเหรอ
<laughs> ก็เป็นตะเข็บระเบิดตามตะเข็บออกมานะครับทีแรกก็กะว่าน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วแหละนะครับแล้วก็มาดูในเพจติดตามมาแล้วก็ดูว่าทาง
อืม อืม ครับ
บริษัทน่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นได้นะครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วอันนี้มั่นใจมากขึ้นไหมครับ
โอ้ดูดีเลยครับ ดูดีนะครับก็ต้อง
ดูดีเลยใช่ไหมครับแข็งแรงทนทาน
โอ้ผมว่า
ไม่ยุบเลย
10 คนสบายๆ
ใช่ครับ10 คนนั่งได้สบายๆอันนี้ก็เป็นการชุบชีวิตเรือของพี่เขานะครับทางมูลนิธิสว่างเบญจ
นะครับสบาย แล้วก็ ครับ ครับ
ธรรมนั่นเองนะครับที่มาทำการฉีดโฟมวันนี้ครับ
ครับ
ผลงานของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
เยี่ยมยอดครับสุดยอดทั้งทีมงานด้วยนะครับทีมงานโอ้
ก็ฝากบอกต่อกันไปด้วยทีมงานของมูลนิธิหรือว่ากู้ภัยต่างๆถ้าสนใจที่จะมาฉีดเนี่ยเราฉีดให้ฟรีตอนนี้เพราะว่าเราต้องการช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับมันดีกว่าเติมลมก็เพราะว่ามันจะไม่เกิดการรั่วซึมนะครับการฉีดโฟมไปแล้วเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ตัวเนี้ยจะไม่ต้องเติมลมแล้วจะเป็นสภาพนี้เลยแล้วก็แข็งแรงทนทานครับไปเกี่ยวไม้เกี่ยวอะไรก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะรั่วใช่ลุยได้เต็มที่ครับ
ลุยได้เต็มที่ <laughs>
ก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราส่งมอบให้กับพี่เขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแทนมูลนิธิอื่นด้วยนะครับมีอะไรเดี๋ยวผมแจ้งข่าวให้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ